รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน ว่า ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวีรชัยกาญจนจิตวรนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของผู้สูงวัยที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมนั้นได้เกิดเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแนวทางในการสร้างอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม รวมไปถึงรายการของเรานะครับยังเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในวัยใกล้เกษียณหรือว่าเกษียณแล้วก็ตามนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมนะครับออกมาอยู่ที่จังหวัดนครนายกครับขับรถกันมาไม่ไกลนะครับ ผ่านตัวเมือง ผ่านโรงพยาบาลนครนายก วิ่งมาทำตามทางหลวงนะครับ สามศูนย์สี่เก้า เส้นที่มุ่งหน้าไปขุนด่านปราการชลครับคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายๆคนเดินทาง เพื่อที่จะไปสัมผัสกับธรรมชาติกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตัวเขื่อนคุณผู้ชม ระหว่างทางบนทางหลวงนี้ ขับช้าๆนิดนึง เพราะคุณผู้ชมจะผ่านร้านสะดวกซื้ออยู่ด้านซ้ายมือ ซึ่งเป็นตำแหน่งของที่ตั้งร้านของวัยเก่าคนเก่งของเราในวันนี้นะครับวัยเก่าคนเก่งของเราในวันนี้เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอด ซึ่งตั้งร้านอยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยคุณผู้ชม ที่เด็ดของเขาก็คือว่าเรื่องของเมนูลูกชิ้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงในทุกๆวัน แล้วแต่ว่าแต่ละวันที่ไปจับจ่ายที่ตลาดของเขาเนี่ยจะเจอของใหม่ๆสดๆที่มันไม่ซ้ำอะไรบ้าง แล้วเอามาปรับเปลี่ยนเป็นเมนูใหม่ๆ อันนั้นว่าเด็ดแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ที่เด็ดกว่าเมนูลูกชิ้นที่เปลี่ยนทุกวันก็คือน้ำจิ้มคุณผู้ชม เพราะเขาเป็นน้ำจิ้มสูตรพริกคั่วเนยนรกแตก โอ้โห ฟังแค่นี้น้ำลายสอ รู้เลยว่าน้ำจิ้มเด็ดกว่าลูกชิ้นแน่ๆ แต่ที่เด็ดที่สุดของร้านนี้ไม่ใช่ลูกชิ้น ไม่ใช่น้ำจิ้ม แต่คือแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าเป็นวัยเก่าคนเก่งที่ทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้สุด แล้วทำตามแรงบันดาลใจของตัวเองในทุกๆวันด้วย โอ้โห ฟังดูแบบนี้ เชื่อว่าวัยเก่าคนเก่งของเราในวันนี้ น่าจะสร้างแรงบันดาลใจกำลังใจให้กับผู้ชมที่ชมรายการของเราได้อย่างแน่นอน อย่ารอช้า เพราะเราอยู่ในตำแหน่งที่ร้านตั้งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปดูว่าลูกชิ้นเด็ดเป็นยังไง น้ำจิ้มเด็ดเป็นยังไง ที่สำคัญคือแม่ค้าเด็ดจ้า ตามไปคุยกันเลยจ้า
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน
ถึงแล้วเขาว่ามานครนายกให้แวะมากินร้านลูกชิ้นทอดร้านนี้อร่อยมีดีที่น้ำจิ้มเด็ด และตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านแล้วด้วยนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนพี่วันวันนิพาพลมั่นครับสวัสดีครับพี่วันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่าจะสมคำล่ำลือเห็นเขาบอกว่าลูกชิ้นอร่อยน้ำจิ้มเด็ดแต่ที่เด็ดกว่าน้ำจิ้มคือแม่ค้า
ค่ะ ใช่เชฟเด็ดมาก <laughs>
<laughs> ขายขายอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วครับพี่
เอ่อเฉพาะตรงนี้เจ็ดปีค่ะ
ชาวว่าตรงนี้เจ็ดปีใครผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงริมทางหลวงด้วยนะเปิดช่วงไหนครับพี่
เอ่อเปิดสี่โมงเย็นค่ะ
ครับ
ถึงถึงหนึ่งทุ่มนะคะถ้าเป็นสถานการณ์ปกติก็ดึกสุดสามทุ่มแต่ว่า
อ่า
ส่วนใหญ่ของจะหมดตั้งแต่หกโมงถึงทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ
นี่ไงเด็ดไม่เด็ดเนี่ยขายถึงสองสามทุ่มแต่ของชอบหมดตั้งแต่หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง
ใช
นะฮะโอเคช่วงนี้ก็ยังพอมีให้เลือกซื้อเลือกหากินกันอยู่นะฮะเอาเป็นว่าเมื่อกี้ได้ยินคำหนึ่งบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นแม่ค้าเป็นเชฟมาก่อนเหรอฮะ
่ ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่พี่พี่เริ่มต้นอาชีพตรงนั้นยังไงอ่ะ
เอ่อพี่มาจากผู้จัดการจัดเลี้ยง
ครับโรงแรมที่ไหน
เอ่อโรงแรมในจังหวัดนี้ค่ะใหญ่สุดในจังหวัดนี้
ในจังหวัดพี่พี่เป็นคน ใหญ่สุดในจังหวัดนครนายกพี่เป็นคนพื้นเพที่ไหน
ค่ะ เป็นคนนครนายกโดยกำเนิด
โดยกำเนิดเลยแล้วก็ไปทำฝ่ายจัดเลี้ยง
ค่ะ ใช่
อยู่ที่โรงแรมที่ใหญ่ที่สุดที่นี่
ค่ะ
ทำอยู่ตรงนั้นกี่ปีทำอะไรบ้างพี่
ทำได้ปีกว่าๆค่ะ
เออมันทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็จัดเลี้ยง entertain ลูกค้าดูแลเสิร์ฟ
อืม
วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะควบคุมกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมก็คือดูแลภาพความเรียบร้อยทั้งหมด
จับ skirt ใช่
อ่าแล้วก็การจัดงานตามคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าต้องการอาหงอาหารมาเสิร์ฟยังไงไม่ให้มีข้อผิดพลาดต่างๆอ่าแล้วมันยังไงอ่ะก็ไม่ไม่ได้เรียนเชฟมาโดยตรง
ใช่ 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 ก็ ไม่เพื่อนที่จบมารุ่นเดียวกันเขาทำงานโรงแรม
ครับ ครับครับ
ก็ไปเลยค่ะ
ไปเลยพี่วันก็เลยไป
ได้เป็น ใช่วุฒิปอตรีได้เป็นกัปตัน
ไป
ภูมิใจมาก
กัปตันอยู่ banquet
ใช่
อ่าเลี้ยงจัดเลี้ยงต่างๆตามที่อธิบายไปเมื่อกี้
ใช่
อยู่ตรงนั้นกี่ปี
อยู่ตรงนั้นปีกว่าๆแต่ก็ได้ขยับขึ้นมาจนถึงรอง
อ่าฮะ
ปรากฏว่ามี จี เอ็ม เชฟคนหนึ่ง
ครับ อืม
เป็นต่างชาติ
อ่าฮะ
แล้ว จี เอ็ม เขาชอบเขาถามว่า you you want cooking ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋ออ่า
I สอน you เอง I ให้เวลา
อุ้ย
you หกเดือน you ขึ้นเชฟ
ตายแล้วมันคือโอกาสในชีวิตเลยนะ
ก็เลยถาม ใช่จากนั้นมา
เออ
ก็ได้ได้ออกมาคุมไลน์บุฟเฟ่
ครับผม
พอได้ออกคุมไลน์บุฟเฟ่คนก็จะรู้จักในนามเชฟคนเป็นเชฟอะไม่อยู่ที่ไหนนานหรอกยิ่งเชฟใหม่ๆด้วยอะ
<laughs> อืม
เราจะเปลี่ยนที่ทำงานไปเรื่อยๆ
ครับ
เพื่อจะหาประสบการณ์
อ่า
เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปไปแต่ละที่ก็ได้เป็น
อืม
assist มั่งเป็นกุ๊กบ้างเป็นเชฟบ้างสลับกันไปแล้วแต่สถานที่
อืม อ่าอ่าอ่า ก็เปลี่ยนประสบการณ์ไปเรื่อยๆแต่ว่าได้ล่งกระทะได้ทำจริงแล้วพี่ก็เก็บประสบการณ์ความเป็นเชฟจากหลายๆที่ที่พี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งยังไงอ่ะถึงการมาเป็นแม่ค้าเต็มตัว
ใช ใช่ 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 พี่ก่อนอื่นบอกก่อนนะพี่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ่า อ่ะครับ
มีลูกติดสองคน
ครับผม
เอ่อตอนที่ยังใช้ชีวิตทำงานอยู่ เพราะว่าพี่ต้องมีรายได้เพื่อที่จะส่งเสียลูกให้จบ
ครับ ครับผม
นั่นคือภาระสำคัญสำหรับชีวิตพี่เลย
อ่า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 
ที่มาเป็นแม่ค้าเพราะว่าลูกพี่จบแล้ว
อืมแล้วยังไง
พี่หมดภาระแล้วพี่ไม่ต้องห่วงอะไรไม่ต้องมี
อ๋อ
พี่ไม่ต้องแบกเงินก้อนในแต่ละเดือนเพื่อเอาไว้สำรองค่าใช้จ่ายแล้วพี่จะอยู่ยังไงก็ได้เพราะว่า
อ่า อ่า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 
พี่โชคดีที่เด็กๆอ่ะเขารู้ว่าแม่เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่เขาทุ่มให้เขามาทางชีวิต
อืมอืมอืม แล้วได้วางแผนมาก่อนไหมกว่ากว่าที่จะมาเป็นแม่ค้าที่รู้ว่าเราจะยังไงเริ่มต้นยังไงหรือจับพลัดจับผลูมาหรือยังไง
ไม่พี่เป็นคนชอบค้าขาย
<laughs> อ้าวเหรอ
พี่ว่าคนค้าขายไม่จนถึงไม่รวยก็ไม่จนลงทุนเช้าเย็นได้เงินโดยเฉพาะของกิน
อ่า อ่าอ่าอ่า แล้วก็ในขณะเดียวกันอายุเรามากขึ้นกับการลงทุ่นค้าขายมันมันไปมันไปด้วยกันได้ใช่ไหม
ใช ใช่
อ่าอ่าแล้วพี่เริ่มยังไง
ก็มีเพื่อนหิ้วขาหมูที่เป็นหมูยอ
ครับ
มาฝากมาฝากปุ๊บพี่ก็ชิมชิมแล้วก็บอกเพื่อนว่า
อืม อืม
เฮ้ยขาหมูมันทำหมูยอได้คือเขามาเป็นขาเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็บอกเพื่อนว่าพรุ่งนี้ทำแฮม
อ่า
เพื่อนบอกว่าถ้าทำได้ก็ขายได้ก็บอกกับเพื่อนว่าอาทิตย์หน้ากลับบ้านจะขายของหรูบนซาเล้งคือคอนเซปต์มาเลยอะ
ครับ เออ ของหรูบนซาเล้งอ่า
มาตั้งแต่ต้น ใช่ก็กลับมาก็มาพลิกแพลงทำแฮมส่งให้เพื่อนเชฟด้วยกัน test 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 ทุกคนผ่านก็
อืม
<laughs> ต่อรถซาเล้ง
อ่าแบบนี้เลยแต่ยังไม่ใช่แบบนี้
ใช่ ใช่ตอนนั้นคันมันจะเล็กประมาณนี้
อ่า อ่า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 แล้วก็ไงแล้วขาหมูทำไง
อ่าฮะ แล้วก็ขาหมูห้อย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 
อ่าอ่า
แล้วก็ออกขาย
งงไหม คนงงไหม
งงเขาว่าพี่บ้า
<laughs>
จริงขับไปตรงไหนก็วิอะไรอ่ะน่ากลัว
คือ <laughs> มาเป็นขาเลยอ่ะ
ใช่ห้อยมันเป็นขาเลยตรงนี้ก็มาจอดจอดอยู่ประมาณปีกว่าๆ
เออเออ เออเออเออ
ก็ลูกค้าก็ขายดีนะ
เออ
ขายดีก็มีมีแต่คนมาถามเรื่องแฮมขาหมูมาอะไรพี่ก็
ขายอยู่ขาเท่าไหร่
ตอนนั้นร้อยแปดสิบ
ก็ถือว่ากลางๆอ่าราคาไม่แพงรสชาติเป็นไง
ใช่ เพราะตอนนั้นต้นทุนมันยังถูกกว่านี้
รสชาติเป็นยังไง
มันจะเป็นแฮมอะค่ะคือเป็นแฮมแต่เราใช้ขาหน้าทั้งขาเลยแล้วถอดกระดูกออก
ครับ อืม
ใช้เวลาหมักสี่สิบแปดชั่วโมงรวมซูวีรวม
อ่า อ่า
ควบคุมอุณหภูมิทุกอย่างแล้ว
ครับอันนั้นเป็นอันนั้นเป็นของอย่างแรกในการเป็นแม่ค้าที่เริ่มต้นขาย
สี่ ใช่
ขายก็ขายดีอยู่ แต่ว่ามันการรับรู้ของลูกค้าซึ่งอยู่ณนครนายกเนี่ยเขาก็จะแปลกๆนิดนึง
ใช่ ใช่มันใหม่
ว่า เอาเอาแฮมขาหมูมาขายเออ
ใช่แล้วขายทั้งขาด้วยไม่งอด้วยนะ คือคุณต้องซื้อทั้งขานะเราถึงจะขายเพราะเราไม่เราแบกเขียงไม่ไหวอะนึกออกไหมรถเราก็แคบแล้วเราขับซาเล้งไม่เก่งเพราะเราเพิ่งออกงานมา
เออ เออเออเออ เออเออเออ
เราก็เลยว่า อุ้ย
ท้อไหมท้อไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่ท้อสนุก
ไม่ท้อสนุกเออ
ขายบางทีก็ได้ห้าขาทำทำวันนี้ยี่สิบขาขายได้ห้าขาสามขาแต่ก็ก็ดีใจอ่ะเพราะแฮมมันเก็บได้เรามีตู้ฟิตไง
เออก็เอา เออเออเออ อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับเชฟของเราสะสมไว้อยู่แล้ว
ครับผม
ก็เลยคิด ก็เห็นร้านลูกชิ้นแล้วก็ปกติก็ชอบกินนะวิขายลูกชิ้นก็เกรงใจร้านร้านที่เราเคยซื้อกินก็
คิด เออเออเออ เออ ครับ
ขายเป็นลูกชิ้นยำก่อน <laughs> เกรงใจ
<laughs> เอายำลูกชิ้นก่อนอ่า
ก็ทำแล้วมาขายดีมากนะ
อ่าอ่าอ่า
เสร็จแล้วตู้นี้มันก็ยังไม่มี
อ่าอ่า
พี่ก็ไปซื้อกล่องโฟมร้านญี่ปุ่นแล้วก็มาตัดแล้วก็วางลูกชิ้นวางวางวางเสียบไม้
ครับ ครับ อืม อืมอืม
แต่ก็คือขายเป็นไม้ละสิบบาทแต่ยำให้
อ่า
ลูกค้าก็ติดแต่ว่า
ตอนนั้นคือรับลูกชิ้นมารับลูกชิ้นมาแล้วแต่ว่ายำมาฝีมือเรา
ใช่รับลูกชิ้นมา ใช่
อ่า
เจ็ดปุ๊บ ขายยำ ไม่ใช่สิ
อืม
คนกินได้คนไม่สามารถกินได้ทั้งวันแล้วกินทุกวันนึกออกไหม
เออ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 
เออก็เลยขายลูกชิ้นทอด
คิดอีกคิดอีก ลูกชิ้นทอดอ่าอ่า
ใช่ ทำไงดีอะ ก็ไปยกเตาแก๊สปิกนิกที่บ้านมาที่เราใช้ทำกับข้าวยกขึ้นแล้วปุ๊บ
อ่าอ่าอ่า ครับ อ่า
<laughs> หม้อหม้อต้มยำเคยเห็นไหมที่มีหาง
อ่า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 
อันแหละน้ำมันขวนทอดด้วย
อ่า อ่า
ตอนแรกเลยครั้งแรกเลยก็ซื้อลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นซื้อน้ำจิ้มเข้ามา
ครับ ครับ
มันไม่ตอบโจทย์น้ำจิ้มมันไม่โดนใจเรา
อืม อ่า
คือมันอาจจะอร่อยสำหรับคนทั่วไปแต่มันไม่โดนใจเรา
อืม ลูกค้าอ่า เออทำอะไรตามแรงบันดาลใจตัวเองคิดดูอ่า
ใช่ ก็พออีกวันก็หยุด
อ่า
พรุ่งนี้ขายลูกชิ้นทอดจริงๆละทำน้ำจิ้มเองเลย
อ่า โอ้โห
ก็ทำพอร์ตมะขามพอร์ตงาดำพริกคั่วเนื้อก็ทำจัดเต็มมาเลย
เออเออเออก็คือเริ่มมาตั้งแต่วันนั้นเลย
อืม ใช
มั่นก็เลยเป็นที่มาลองดูชื่อร้านดีๆเขาบอกว่าชื่อร้านนี้คือน้ำจิ้มพริกคั่วเนยนรกแตก
ใช่
มันมันที่สูตรพี่เป็นอะไรเป็นพริกคั่วเนยเหรอ
เป็นพริกที่คั่วกับเนยใช
อ่าอ่า
่
อ่ะสูตรเนี้ยมาจากไหน
คิดเอง
<laughs> เออมันก็จะหอมหอม
ใช่
เออหอมหอมมีรสเผ็ดมีรสอะไรเต็มที่เลย
ใช่เผ็ดจะไม่เผ็ดเหมือนพริกทั่วไปที่เราทอดกับน้ำมันที่คนอื่นเขาทอดกัน
อ่า
แล้วก็เอกลักษณ์ของพริกแห้ง
อืม
ถ้าทอดไม่สุดเวลาที่เราโดนน้ำซอสอ่ะมันจะแฉะ
ครับ
แต่ของพี่โดนน้ำซอสพริกพี่ก็ยังหอมยังกรอบ
อืม อ๋อ
แล้วความเผ็ดของพี่จะซอฟลงจะเป็นเผ็ดที่อยากทานต่อ
อ่าแล้วทำไมต้องใส่เนยอ่ะปกติไม่ค่อยเจอสูตรเนยเท่าไหร่
เพราะว่า คั่วเนยแล้วเผ็ดอร่อย
อ
มันเผ็ดืที่มีหอมกลิ่นเนยอ่อนๆมัน
ม อ่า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 
มันชวนทานอ่ะคือปกติอ่ะเวลาเราทานเผ็ดมากๆไม่ไหวแล้ว
เออ
ยอมแต่อันนี้คือมันเผ็ดอ่ะแต่ฉันอยากทานอ่ะ
เออ เออเออเออ
หรือว่าถ้าเผ็ดไปต่อไม่ไหวก็เขี่ยพริกออกทานแต่น้ำน้ำไม่เผ็ด
เออ
น้ำเป็นซอสงาดำผลมะขาม
อ่ะสูตรว่าแปลกแล้วแต่พอเห็นรูปร่างหน้าตาของน้ำจิ้มเนี่ยมันดำทั้งโถมันดำทั้งถุงเลยอ่ะเคยมีคนทักไหมว่าทำไมน้ำจิ้มดำจัง
อืม มีเขาหาว่า
เออ
พี่เอาเฉาก๊วยมาราดลูกชิ้น
อ่า เอาเฉาก๊วยมาราดลูกชิ้น <laughs> แล้วยังไง
หาว่า ใช่ เนาะ ก็ประมาณว่านี่น้ำอะไรอ่ะ
เออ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 
ทำไมพริกมันไหม้อะไรประมาณนี้ก็โดนเยอะขายไม่ใหม่โดนดราม่าเยอะ
เออ เออเออเออ เออ
พริกมันไหม้กลัวเป็นมะเร็งอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อแต่จริงๆไม่ใช่ก็คือเป็นสูตร
ไม่ใช่มันเป็นสูตรของพี่
ตั้งใจเลยให้มันเป็นแบบนี้
ตั้งใจ
นะฮะอ่าโอเคนั่นก็เป็นที่มาของสูตรแล้วก็ได้มาเป็นชื่อร้านด้วยนะฮะส่วนนรกแตกนี่น่าจะเป็นเรื่องของรสชาติความแซ่บ
ใช่ ใช
นะฮะหืมแต่ทีเนี้ยเล่าตั้งแต่น้ำจิ้มเนี่ยยังไม่ได้เล่าเรื่องของตัวของที่ขายก็คือลูกชิ้นทอดเลยปัจจุบันพี่มีพี่มีของทอดมีอะไรบ้างอะเล่าเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
่ โอ้เยอะมากตอนแรกเลย
อ่า แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ตอนแรกเลยอ่ะพี่มีแค่หมูเนื้อปลาแล้วพี่มีความรู้สึกว่าก็พี่บอกกับเพื่อนพี่ตั้งแต่แรกเลยว่าพี่จะขายของหรูบนซาเล้ง
อ่า อ่า
พี่ก็คิด
อือฮึ
พี่ก็ไปเดินเดินเดินดูตามตาม shop food shop
ครับ
โหต้นทุนสูงอะพวกแฮมพวกโบโลน่าพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทำเอง
เออทำเองเหรอ
ค่ะ
ตายแล้วปกติเราเจอแต่ร้านแบบนี้นะรับเข้ามาเสียบไม้
ค่ะ
ทำเองทำอะไรบ้างที่ทำเองอ่ะ
ทำเอง ก็ก็จะมีตัวนี้เลยตัวแรก
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
ตัวนี้จะเป็นแฮมสันนอกนะคะเป็นสันนอกหมูทั้งชิ้นเลย
อืม อ่าอ่าอ่า
เอามาหมักให้เป็นแฮมแล้วก็ลมควันแล้วก็สไลด์
ผมผมเลือกไม้หนึ่งอ่ะ
อ่ะ
อ่ะผมเลือกไม้หนึ่งเดี๋ยวรอทอดอ่ะ
อืม
มีอะไรอีก
แล้วจากนั้นปุ๊บพอมีแฮมเราก็
เลือกใส่นี้ใช่ไหมอ่าอ่าผมเป็นลูกค้าคนหนึ่งอ่ะ
การการขายลูกชิ้นอ่ะพี่ไม่ต้องการที่จะให้มันเหมือนร้านอื่นที่มันก็แค่ลูกชิ้นอะไรเงี้ย
อืม
พี่อยากอยากขายของดีๆที่พี่ขายสิบบาทได้
เดี๋ยวนะทุกอย่างราคาเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
ทุกอย่างไม้ละสิบบาท
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสามชั้น ดองเกลือ
อ่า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  สามชั้นดองเกลือ
อืม ใช่ดองเกลือกับเนย
แล้วก็พันกับไส้กรอกอ่า
อันนี้ก็จะเป็นแฮมตัวนี้นะคะ
อืม
พันกับปูอัด
อืมอ่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแฮมพันไส้กรอกซึ่งถ้าเป็นต้นทุนร้านอื่นขั้นต่ำต้องสิบห้าบาทแต่ของพี่ขายสิบบาทพี่ทำเอง
เออ ใช่ กรุงเทพต้องมียี่สิบยี่สิบห้า
ค่ะพี่ทำเองพี่ขายได้
อ่า เออทำแฮมเอง
เพราะพี่อยากขายพี่ก็ต้องทำเองยอมเหนื่อย
อันนี้ไปเอาสูตร adapt มาจากทางโรงแรมที่เราเรียนรู้ใหม่อีกทีป่ะ
พี่เป็นเชฟไทยยุโรปอยู่แล้วค่ะแล้วก็ตัวนี้ถ้าจะให้อร่อยต้นทุนขั้นต่ำต้นทุนต้องอยู่ที่ร้อยแปดสิบ
ครับผม
เราขายไม่ได้ไม้ละสิบบาทเพราะว่าหนึ่งกิโลมีสี่สิบแผ่นเอง
อ่า โอ้ โหตาย
ทำเองค่ะ
อ่า
ของเราแล้วปกติโดยทั่วไปเนี่ยบาโลน่าเนี่ยเขาจะผสมไก่พี่ไม่ใส่ค่ะพี่ไม่ชอบกินไก่พี่ใส่หมูอย่างเดียว
เออ อืม อ๋อ โอ้โหคือด้วย
แล้วก็แต่งกลิ่น
ด้วยความที่เธอมีหัว adapt อยู่ในตัวเธอก็จะรู้วิธีการบริหารจัดการเพื่อ่
ค่ะ ใช
ให้ได้ผลผลิตที่เธอต้องการโดยใช้วัตถุดิบต่างๆเลือกมาให้เหมาะสม
ใช่ ค่ะ ใช่ทุกเช้าพี่จะเป็นเรื่องของพี่เอง
อ่า โอ้โห
แล้วก็จะมีตัวนี้ที่ติดตลาดแล้วก็ดังมาก
ครับ
ดังรองรองลงมาจาก
หมูยอเหรอ
แฮมขาหมูตัวนี้จะเป็นหมูยอค่ะของพี่จะไม่มีแป้งนะคะ
อ๋อหมูยอหมูยอ อ่า
ซึ่งถ้าเป็นลูกค้าที่เคยมานครนายกแล้วเคยมาทานที่ร้านเนี่ย
อืม
ถ้าใครหิ้วไปฝากปุ๊บพอทานปุ๊บจะรู้เลยว่าเป็นของร้านพี่
เฮ้ยเป็น signature อันหนึ่งอ่า
ใช่จะเป็นหมูยอพริกไทยดำ
หมูยอพริกไทยดำทำเอง
พริกไทยพี่จะหยาบกว่าที่อื่น
อ่านี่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 
แล้วตัวเนื้อหมูจะเด้งเพราะไม่มีแป้ง
ตายแล้วอ่าอ่าอ่าแล้วมีอะไรอีกที่ทำทำเองอีก
อืม ตอนนี้วันนี้จะมีมาแค่นี้
มีมาแค่นี้แปล่ว่าวันอื่นมันจะมีมากหรือน้อยกว่านี้อีกเหรอ
ใช ก็ตามแรงบันดาลใจ
<laughs>
แล้วแต่ว่าเช้าน่ะพี่ไปเจออะไรบ้างพี่อยากทำอะไรบ้าง
เออเออ เออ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 
บางวันก็จะเป็นเกี๊ยวสิบกว่าชนิดเลย
อ่า
บางวันก็จะเป็นทะเลชุบแปะชุบทอดหรือว่าเนื้อสัตว์ชุบทอด
ซึ่งวันนี้ไม่มีทะเลซึ่งวันนี้ไม่เห็นทะเล
วันนี้ไม่มีวันนี้อยากทำเกี๊ยว
โอ้โห
วันนี้อยากสวยออกรายการ
<laughs>
ถ้าถ้าทำทะเลแล้วจะไม่มีเวลาสวย
อ๋อ โอเค
และอย่างบาโลน่าเงี้ย
อ่า
พี่ก็พี่เป็นคนไม่ทานผักอะเนาะ
อ๋อมีพันเห็ดด้วยอ่ะ
ใช่แล้วเสร็จแล้วคนอื่นน่ะ
อืม
เขาจะใช้เบคอนพัน
อืมอืมอืม
ซึ่งเขาเอาไปย่าง
อืม
ลักษณะของเห็ดเนี่ยจากคนไม่ทานผักเราจะรู้ว่าพอมันโดนไฟอ่ะมันเหนียว
ใช่
พี่ก็เลยเอาบาโลน่าพันเข้าไปแล้วลองชิมดู
อ่าโอเคอ่านี่ก็
เห็ดพี่ทอดแล้วจะฉ่ำ
อืม
ฉ่ำแล้วก็จะเข้ากับบาโลน่ามาก
ครับ
ซึ่งพี่ทำขายใหม่ๆเขาว่าพี่บ้าเพราะเขาเคยกินแต่ย่าง
เออ เนี่ยทั้งหมดนะ ดูง่ายๆ คือไม้ละสิบบาท ซึ่งเอาพูดจริงถ้าซื้อในกรุงเทพหรือว่าตามที่อื่นๆนะสถานที่ท่องเที่ยวมันไม่ได้ราคานี้ ตอนนี้สอง สี่ หก เจ็ดเนี่ยเจ็ดสิบบาท
ใช่
จริงๆ กินคนเดียวก็ท้องอืดแล้วล่ะ ถ้าแบ่งกันกินทั้งครอบครัวก็น่าจะพอดีนะฮะ
อิ่ม ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ที่เดินทางมาหาก็คือมาถึงก็หิ้วฝาก
อ่า
ที่ร้านพี่หมดไปเพราะเขาจะหิ้วฝากหิ้วฝาก
ได้ อ่าเอางี้จะทำตัวเป็นลูกค้าหน่อยเจ็ดไม้นี้ผมผมอยากชิม
ได้ ได
ขออนุญาตทอดหน่อยให้พี่คนให้พี่พี่ข้างในช่วยทอดหน่อยนะฮะอ่ะทีนี้ในระหว่างที่ทอดไปแล้วเดี๋ยวจะราดน้ำจิ้มพริกคั่วเนยนรกแตกมาด้วย
้ ได้
น้ำจิ้มเด็ดขนาดไหนพี่เลื่องลือไปถึงไหน
เด็ดเหมือนแม่ค้าค่ะ
<laughs> ชอบ
<laughs>
ชอบอ่ะยังไงยังไงยังไง
น้ำจิ้มนี่ที่เนี่ยไม่ใช่ถ้าทำอาทิตย์หนึ่งแล้วแบบขายจนหมดน้ำจิ้มเราจะทำใหม่ทุกแปดโมงเช้า
อืม อุ๊ยจริงเหรอ
ใช่ทำขั้นต่ำวันละสามร้อยโล
วันละสามร้อยโลได้น้ำจิ้มอย่างเงี้ยสามร้อยโลต่อวันแล้วขายหมดเหรอพี่
ใช่ค่ะ ใช่ต่อวัน ก็ส่งต่างจังหวัด
อ๋อมีคนมารับซื้อ
ใช่ตั้งแต่ยังยังยังแบบเป็นแม่ค้าที่ขายวันละสามวันละสามร้อยบาทอยู่เลยก็มีคนขอซื้อน้ำจิ้มแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ดราม่าพริกไหม้อ่ะ
ครับ เหรอ อ่า
ก็มีคนมาขอซื้อน้ำจิ้มอยู่แล้ว
แสดงว่ามันต้องเด็ดจริง
มันก็ต้องลองดูเนาะ
ๆเดี๋ยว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 รอชิมหลังจากที่ทุกอย่างมันถูกทอดมาอย่างเงี้ยน้ำหนักเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
อืม หนึ่งกิโลกรัม
ครับ เท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทหนึ่งกิโลกรัมสี่สิบบาทเพราะงั้นใครขายพวกของทอดแล้วอาจจะแหมมือทำน้ำจิ้มโดยตัวเองอาจจะไม่ประทับใจทางเนี้ยก็คือสามารถส่งให้ได้ติดต่อได้
ค่ะ ใช่ส่งให้ได้ทั่วประเทศแต่ว่าช่วงนี้อาจการขนส่งอาจจะช้านิดนึงเพราะตามสถานการณ์นะเนาะ
อืม ครับ ส่งไปไกลถึงไหนละ
ที่ส่งทั่วสี่ภาคเลยนะ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งคือสามารถขายปลีกหรือว่าติดต่อเพื่อเพื่อส่งอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาได้เลย
ใช่ ใช่เพราะตัวซอส
นะโลหนึ่งสี่สิบบาท
ตัวซอสตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่น้ำตาลเคี่ยว
อืม
มันจะเป็นพอดพริกสดกับมะขามแล้วก็งาดำ
ครับ อืม
ถ้าทานแต่ตัวซอสตัวเนี้ยจะไม่เผ็ด
อืม
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆมันจะเผ็ดที่พริก
อ่า นี่แหละนี่แหละคือคือจุดเด่นแล้วก็กลายมาเป็นชื่อร้านด้วย
ใช่
อ่าความแซ่บมันอยู่ตรงนี้นะครับมันแซ่บตามแม่ค้ากันมาเลยทีเดียวเชียวทีเนี้ยอย่างที่บอกคือทุกทุกเช้าทุกเช้าก็จะออกไปซื้อของ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแปลว่าถ้าผมมาเป็นลูกค้าประจำซื้อพี่ทุกวันเนี่ยเราก็จะเห็นที่เสียบไม้เนี่ยไม่เหมือนกันเลยในแต่ละวันอืม
ไม่เหมือน ขั้นต่ำวันหนึ่งก็ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดอย่างเป็นขั้นต่ำอยู่แล้ว
ครับ ครับอ่าอย่างวันนี้มีเกี๊ยวทอดเพิ่มฝั่งนี้ก็จะมีลูกชิ้นมีทอดมันเพิ่มอีก
ใช่ เป็นหมู พวกลูกชิ้นหมูเนื้อปลาใช้เกล็ดกลางทั้งหมดนะคะไม่ใช่แป้ง
ใช่ไหม อ่าโอเค
น้ำมันเปลี่ยนใหม่ทุกวันเราใช้น้ำมันวันละสิบลิตร
ครับแล้วผักกับพี่ผักพี่เลือกยังไงทุกวันไหมหรือยังไง
ผักซื้อสดทุกวันวันละสามสิบโล
ครับผมมีร้านประจำติดต่ออยู่แล้วอ่า
ค่ะ ใช่แล้วผักพี่จะไม่ใช่ว่าเอามาล้างน้ำแล้วหั่นผักพี่แช่โซดาวันละห้าชั่วโมง
อ
ก่อนจะอือกมาร้านเนี่ย
ม
สาวๆเขาก็จะแช่ไว้ทั้งหัวก่อนใช่ไหมพอก่อนจะออกจากร้านก็จะเตรียมผักมาสำหรับเซตเซตกลับบ้าน
ครับ อืม
เพราะไม่งั้นมาหยิบหน้าร้านจะไม่ทันก็แช่โซดาทิ้งไว้ห้าชั่วโมงแล้วก็มาหั่นจัดใส่ถุง
ครับผม อ่า นั่นนั่นคือเหตุผลว่าพี่ต้องพี่พี่วันต้องใช้เวลาในช่วงระหว่างวันเนี่ยเพื่อซื้อและจัดเตรียมของเพราะนั้นร้านก็จะมาตั้งอยู่ที่ตรงนี้ประมาณสี่โมงเย็น
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
โดยประมาณนะฮะแล้วก็ยาวไปจนถึงประมาณทุ่มสองทุ่ม
ใช่ ใช่
นะฮะขายหมดทุกวันไหมพี่
หมดทุกวันน้อยมากที่จะเหลือเหลือก็เหลือก็เหลือน้อยเนาะก็มันวันหนึ่งต้องเป็นพันไม้เนาะมันจะไม่เหลือเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
จริงเหรอ อืม ครับผมครับเออแล้วแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เขาชอบอะไรกันอ่ะเขาชอบเพราะอะไรทำไมถึงมาซื้อลูกชิ้นของพี่
ก็คือมาตรฐานมั้ง
อืมอ่า
คุณภาพความสม่ำเสมอความสะอาด
ครับช่วงโควิดมันกระทบไหม
กระทบ
กระทบไป
ทุกสองรอบแรกไม่กระทบ
เยอะไหม อ่า
แต่รอบนี้กระทบหนักมากแต่ก็ไม่สะเทือนถึงหน้าร้าน
ครับผม
จะไปกระทบที่ชุดรับหิ้วกับส่งต่างจังหวัด
อ๋อเพราะมันเรื่องขนส่งใช่ไหม่
ใช เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ลองชิมดูนะ
โอ้เดี๋ยวนะสิ่งแรกก็คือมันร้อนเพราะมันเพิ่งจะขึ้นขึ้นมาจากกระทะพี่น้ำจิ้มพี่ให้ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าใจแล้วว่าทำไมลูกค้าทีแรกบอกว่าเอาเฉาก๊วยมามาราดลูกชิ้นอันนี้คือพริกเหรอ
ใช่ค่ะพริกค่ะ
พี่ซื้อน้อยซื้อมากพี่ให้พริกเท่านี้จริงๆเหรอ
ให้เท่านี้ค่ะ
เอามาขู่วะเนี่ย
ก็นิดนึง
<laughs> มันเผ็ดมันเผ็ดบ้างไม่เผ็ดเหรอ
<laughs> ถ้าตัวซอสไม่เผ็ดนะคะ
อ่า
ซอสนี่จะเป็นพอร์ตมะขามพริกสด
ครับ
พี่ต้องการให้ความเผ็ดมาจากพริกคั่วเนยของพี่คือ
อืมอืม
เวลาที่กัดคุณถ้าคุณต้องการเผ็ดคุณต้องจิ้มให้โดนพริกเคี้ยวคู่กับเอ่อกับลูกชิ้น
อ่า ครับ
มันจะมี texture ของความหอมวิ่งอ่ะวิ่งขึ้นอ่ะ
อืม อ่า
แล้วความเผ็ดของมันจะไม่เหมือนพริกทั่วไป
อ่า
ถ้าชิมแต่น้ำจะสังเกตได้น้ำไม่เผ็ด
อ่าอย่างงั้นเดี๋ยวผมขอลองแบบยังไม่โดนพริกก่อนเพราะเป็นคนกินพริกไม่เก่งเหมือนกันขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงอือหือพี่ช่วยถือหน่อย
ค่ะ โอเค
โอเคนะเดี๋ยวขอขออนุญาตชิมนิดนึงเออไม่เคยชิมเดี๋ยวลองขออนุญาตหน่อยอืมอืมคือเข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมมันมันมันถึงเป็นแบบน้ำจิ้มที่แบบว่าเด็ดจริงๆเพราะว่านี่ขนาดยังไม่เคี้ยวพริกก็คือเปรี้ยวหวานมันเค็มแล้วมันมีหอม
ค่ะ ใช
จากเน่ ย
ใช
ที่เข้าไป่ในเนื้อแล้วพอมันกินกับของทอดเนี่ยมันก็เลยทำให้เราชวนอยากกินอีก
ใช
นี่ถ้าไม่ติดหน้ากากนี่เดี๋ยวจะจิ้มอีกชิ้นหนึ่งกินเลยแต่ถ้าอยากได้พริกคือเขาใส่ขู่มาให้นะแต่อยากได้ความเผ็ดก็คือกินเข้าไป
่ <laughs> ค่ะ
มันก็จะเป็นพริกคั่วที่ที่เพิ่มความหอมความเผ็ดเข้าไปอีก่
ใช่ ใช
อันนี้คือความตั้งใจของพี่เลย
ตั้งใจเลยคือ
อืม
ในความที่พี่เป็นเชฟนะพี่จะรู้ว่า ถ้าอย่างตัวน้ำซอสเนี่ยเผ็ดเผ็ดยาวมาเลย
อืม อ่า
มันมันจะทำให้เราทานได้น้อย เพราะว่าคือมันเผ็ดตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายนึกออกไหม
เออเออเออ อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดใช้พริกที่ลอยลอยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
บวกกับความหอมของพริกเนี่ย
อืม
คุณอยากกินคำเผ็ดคำไหนคุณก็จิ้มพริกเอา
อ่าเข้าใจ
ตัวซอสพี่ก็เลยจะเป็นนวลๆ
อ่ามันนวลใช่
ใช่
คือมันนวลแบบว่าปกติไม่ค่อยเจอซอสที่เป็นสูตรที่ผสมเนยไง
ใช
อัน่ เนี้ยเป็นสูตรที่ผสมเนยแล้วมันหอมเนยจริงๆแล้วมันก็เข้ากับของทอดด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอีกสูตรหนึ่งที่ที่เนี่ยเขาโด่งดังนะครับใครไปใครมาก็แวะอ่าคนที่อยู่แถวนี้เองก็มาใช้บริการที่นี่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
โอเคนะฮะก็เป็นสูตรที่อ่าพี่วันจัดการแล้วก็ขายดงขายดีเอาเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อน
ค่ะ ได
นะฮะ
้
ทีนี้จากวันนั้นถึงวันนี้พี่คิดว่าเราจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้ไหม
ไม่
อืม
พี่มองว่ามันเป็นสิ่งที่พี่รัก
เออ
เพราะพี่ได้ทำทุกอย่างที่พี่อยากทำ
อืม
พี่อยากขายลูกชิ้น พี่ก็ได้ขายลูกชิ้น
อืม
ก็ขายแล้วมันก็มีความสุขนะคะ
อ่า
มันเราอย่าไปมองว่ามันเป็นงาน
อืมอืม
เราอย่าไปมองว่ามันเป็นความฝัน
อืม
เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่อยากทำแล้วเราทำ
อ่าอ่า อ่า
เราทำแล้วเราทำได้
อืม
อย่างตอนที่ทำแฮมขาหมูทำออกมาวันละยี่สิบขา ขายได้ห้าขา พี่ก็ดีใจ
เออดีใจที่มันมีคนซื้อใช่ไหมเออ
ที่พี่ดีใจเพราะ ใช่ห้าขาพี่ก็ยังขายได้นะ
อ่า
จริงๆถ้าเขาไม่สนใจขาเดียวก็ขายไม่ได้
อ่า
ใช่ไหม พี่ทำน้ำจิ้มลูกชิ้นแล้วขายลูกชิ้นทอด
อืมอืมอืม
ที่ก็ได้รับการตอบรับที่
อืม
ดีอ่ะ
อ่า
มีลูกค้าบางคนที่อุดหนุนพี่ตั้งแต่เป็นแฟนกันจนตอนนี้ลูกเข้าอนุบาลแล้วก็มี
ไอ้ ยะเออ
จริงๆก็คือ
มันก็อืม
มันภูมิใจอ่ะมันไม่ใช่งานมันไม่ใช่อาชีพมันเป็นสิ่งที่เรารักเป็นสิ่งที่
อืมอืม อืมอืมอืม
เราฝันอยากทำเมื่อตอนเกษียณแต่เราได้ทำมันก่อนเวลา
อ่าอ่า อ่าอ่า
มันเป็นความสุขอ่ะ
เออแม้แม้ว่ามันจะเป็นแบบร้านเล็กๆที่แบบอยู่บนรถ่ซาเล้งขับออกมาทุกวันปูเลงปู่เลงปูเลงออกมาหลายคนอาจจะบอกว่าไม่กล้าทำแต่พี่บอกมันมัน
ใช ใช ใช่ ใช่ มีความสุขนะ
เออ
มันเป็นอาชีพที่พี่เดินเดินตั้งแต่อันดับแรกขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด
ครับผม อ่า
มันคืออาชีพที่พี่ผูกพันและเป็นความเคยชินแล้วพี่ทำแล้วมีความสุข
อืมอืมอืม
พี่เอาอาชีพอันนั้นอะมาเปลี่ยนให้เข้ากับชีวิตพี่
อืมอืม
พี่เอามาเปลี่ยนให้เป็นอาชีพที่พี่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ลูกเข้าก้าวเข้ามหาลัยเลยว่าหลังเกษียณพี่จะเป็นแม่ค้า
อืม อืม นี่ไง
เป็นแม่ค้าที่เกี่ยวกับอาหารร้านอะไรก็ได้เล็กๆแต่
อืม อืมอืม
ตอนแรกที่เริ่มคิดนะไม่ได้คิดว่าเป็นซาเล้งคิดว่าเอาโต๊ะมากางก็ได้แต่ตอนหลังอะด้วยความที่เป็นคนที่
อืม เออ
ทำอะไรตามแรงบันดาลใจนะพี่เห็นซาเล้งก็พี่ชอบ
อืม อืม <laughs>
พี่ก็ ซาเล้งไปไหนก็ได้อะพี่ไม่ต้องให้คือนึกออกไหมพี่ไม่ต้องออกแรงยกมันอะ
เออ เออเออเออ
แต่โต๊ะพี่ต้องออกแรงยกมัน
อ่า
พี่อยากไปตรงไหนก็ได้
อืม
ตรงไหนจอดได้พี่ก็จอดอะไรประมาณเนี้ยแต่เอาความเป็นจริงก็พี่ก็ไม่เคยขับไปหาลูกค้าหรอกพี่ก็จอดอยู่เงี้ยลูกค้าก็มาหาพี่
อ่าอ่า
แต่คือมันคือความสุข
อืมอืม
ทำอะไรที่เราถนัดเราผูกพัน
อืม อืม
แล้วเรารู้จักมันจริงๆจังๆเอามันออกมาให้เป็นรายได้ของเรา
อืม ครับผมนะโอเคงั้น
อืม
ให้พี่วันฝากคุณผู้ชมหน่อยที่อาจจะอยู่ในวัยใกล้เกษียณหรือว่าวัยเกษียณแล้วเวลาในชีวิตเพิ่มมากขึ้นหรือบางคนอยากจะหากิจกรรมหาอาชีพที่แบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
เหมาะกับตัวเองในในช่วงอายุที่มากขึ้น
ค่ะ
แนะนำยังไงดีครับพี่
ดูว่าตัวเราชอบอะไรไม่จำเป็นต้องค้าขายก็ได้หรือหรือค้าขายก็ได้สมัยเนี้ยโลกโซเอ่อโลกโซเชียลอ่ะมันง่ายต่อการขาย เรามองดูตัวเราเองว่าเราเก่งอะไรเราชอบอะไรเอาสิ่งที่เราชอบออกมาขายเพราะสิ่งที่เราชอบเราจะรู้มันทุกอย่างถนัดทุกเรื่องนึกออกไหมคุณชอบต้นไม้คุณขายต้นไม้ก็ได้ อย่าไปมองว่ามันมันเป็นธุรกิจให้มองเป็นว่าเราขายในสิ่งที่เรารักเพราะเราได้อยู่ถ้าคุณชอบต้นไม้คุณขายต้นไม้คุณได้อยู่กับต้นไม้ทุกวันคุณชอบทำอาหารคุณขายอาหารเพราะคุณได้ทำอาหารทุกวัน ถ้าคุณชอบเด็กๆคุณรับสอนพิเศษคุณมีความรู้รับสอนพิเศษคุณได้อยู่กับเด็กทุกวัน อย่าไปมองว่าเราอายุเยอะแล้ว เราจะต้องรอให้ลูกมาเลี้ยงเรามองว่า เราได้ทำตามฝันทำในสิ่งที่เรารักเอาสิ่งที่เรารักมามาหมุนเป็นอาชีพแก้เหงา มาหมุนเป็นอาชีพที่เรียกเงินเข้าหาตัวเราเราไม่ต้องทำเยอะ เราทำเล็กๆถ้ามันประสบความสำเร็จมันจะวิ่งเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ตั้งใจ
ครับเป็นกำลังใจดีๆจากพี่วันนะครับใครที่กำลังมองหา
ค่ะ
ช่วงเวลาที่แก้เหงาอยากจะได้กิจกรรมที่ทำให้ เขาเรียกอะไรมีความสุขในบั้นปลายชีวิตหรือบั้นปลายชีวิตแล้วอยากจะลงทุนเพื่อที่จะทำอะไรให้สร้างรายได้ต่อนะครับร้านเล็กๆแบบนี้ก็สามารถเป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้อย่างที่พี่วันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำมาจนถึงทุกวันนี้แล้วรวมไปถึงหากว่าไม่ได้คิดจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า อะไรที่คุณชอบอะไรที่คุณมีใจรักและอยากจะทำเอาใจนำไป จุดหมายปลายทางมันอยู่ที่จุดที่ใจที่คุณวางไปแล้วแล้วมันมีความสุขเท่านั้นเองเหมือนอย่างที่พี่วันวางใจของเขาไว้ลงกับร้านเล็กๆร้านหนึ่งจนกระทั่งได้กลายเป็นร้านที่ทอดลูกชิ้นและน้ำจิ้มเด็ดตามแม่ค้านั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณพี่วันมากๆเลยที่ให้กำลังใจกับหลายๆคนที่ชมรายการนะครับขอบคุณครับ
อยู่ตรงนี้ ขอบคุณเช่นกันขอบคุณมากเลย
คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของรายการวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวีรชัยกาญจนทิติวรนะครับติดตามได้เป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการวันนี้ผมพี่วัน
ค่ะ
และทีมงานรายการทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าว่าจะไปพบกับ วัยเก๋าท่านไหนและเป็นอาชีพหรือกิจกรรมอะไรวันนี้เราทุกคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัยเก๋าเล่าอาชีพ อยากจะชวนหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายเรื่องราว